นี้มาพบกับ Facebook อ่ะมาทำอะไรใน Facebook ว่างนักหรือไง ก็ไม่รู้ไม่ได้ว่างตลกละ มาจะดูว่าใครมาส่องเฟซเราบ้าง ขั้นตอนแรกง่ายๆ เข้ามาที่ไทม์ไลน์เรา ไทม์ไลน์เราเห็นมีอะไรก็ปกตินะ แต่จะดูว่าใครมาเข้ามาดูในนี้บ้างอ่า เราก็เริ่มจากดูรหัสต้นฉบับกดคลิกขวานะ พื้นที่ว่างๆ กดคลิกขวามันจะขึ้น อะไรย้อนกลับโหลดใหม่บันทึกไฟล์พิมพ์แปลเป็นไทย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ดูรหัสต้นฉบับคลิกเข้าไป เราจะเห็นเป็นภาษาอังกฤษเยอะแยะเต็มตัวเลขอะไรไม่รู้ อ่า เราไม่ต้องสนใจมัน ตรงนี้อธิบายมันก็ยาวอะนะกว่าจะจบ เรากด Ctrl F มันจะขึ้นข้างๆไอ้ตรงนี้นี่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 แล้วเรามาพิมพ์อ่ะตรงนี้ผมพิมพ์มาก่อนหน้านี้นิดนึง ปีกา แล้วก็ไอ้ฟันหนูสองตัวอยู่ตรงงองูนะ กดชิปแล้วก็งองู กดชิปเลยตรงงองูแต่เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะนั่นแหละไม่รู้เรียกว่าตัวอะไร L I S T โอเค แล้วเรา enter ฟึบไม่ต้อง enter หรอก พิมพ์เสร็จมันก็ขึ้นแล้วล่ะ แล้วมันจะไปอยู่ตัวที่วงตรงนี้ อ่า เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ ฟึบ เรา เรามาดูตรงนี้ ตัวเลข ตัวเลขพวกนี้ หนึ่งศูนย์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 สามห้าสี่แปดหกเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดสี่ มันคือรหัสเฟซของคนที่เข้ามาดูของเรา อ่า ผมจะสาธิตให้ดูคนสองคนแล้วกัน อ่า เราก็เข้าเฟซปกติเลย เราพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วเราก็ slash ตามด้วยรหัสเมื่อกี้แหละที่เราก๊อปมา enter ไปเลย เราก็จะเห็นแม่งเข้ามาดูนี่หว่า เออ นั่นแหละ ช่างมัน แล้วเราก็ อ่า อยากดูคนต่อไปอีก คนต่อไปคนที่เข้ามาดูเฟซเรานะครับ คือใคร แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นคนที่เข้ามาดูบ่อยที่สุด หรือว่าคนที่เข้ามาดูล่าสุดแล้วก็ถัดไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ ไม่แน่ใจแล้วกัน ก็นี่แล้วมาพิมพ์ใช่ปะวะ ใช่นี้ ไอ้ขีดสองอันนี้เราไม่ต้องไปดูนะนะ นี่ ให้ดูแค่ตัวเลขข้างหน้านี่ แล้วเราก็ enter ไปฟืบก็จะขึ้นมาไอ้ใครวะ อ๋อ นั่นแหละ แล้วเราก็จะเห็นว่าใครมาดูเฟซเราบ้าง โอเค วิธีการง่ายมาก ลองไปทำดูก็ได้ อยากรู้ว่าใครมาดูเฟซเราบ้างนะ